เดี๋ยว สวัสดีครับผม อยู่กับผม SAM GAMING นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Johnny Island นะครับ ซึ่งผมจะทำคลิปแทนพี่ข่อยนะเว้ย เกมเนี้ยให้เราสวมบทบาทเป็นชายโง่ๆนั่นใช่ไหม ที่ต้องติดเกาะนั่น ก็หมายความว่าให้เราอะ กดตรงนี้ กดตรงนี้เหรอ เอ๊ะ อะไรอะ แบตจะหมด ชิบหายแล้ว เออ เดี๋ยวขอ ขอ ขอ อันนี้ก่อน ชาร์จแบตก่อนนะ ต้อง เล็งปลาตัวใหญ่ๆให้ดีครับผม อือ ได้เวลา หกจุดแปด กิโลกรัมครับ มาปลา ได้มาแล้ว มีต่อ และเราก็จะได้ซูชิเชฟอันล็อก ไหนสิ ไออันนี้ก็น่าจะ เก็บน้ำฝน อ๋อ ต้องเอาชีวิตรอดในเกมนี้ให้ได้ มีอันนี้เหรอ นี่นะขอดูดิ มีอะไรไหม มะพร้าว เออ เพิ่มมะพร้าว เจ้าไม้ก็เอามาด้วย ซึ่งให้เราอะต้องเอา อย่าให้ฉลามมันมาเว้ย เราต้องไปที่ปลอดภัยใช่ไหม ทำให้ปลามันจมน้ำ แล้วก็เอา สามเนื้อไม้ โอเค เราต้องหาเนื้อไม้เพิ่มด้วย หาปลาเพิ่มอีก เดี๋ยวถ้าเป็นตำจะ เอ่อ ต้องหาเพิ่มอีกอะ ดูสิ โอ้ย ไม่โดนมันตัวน้อย ตัวน้อยอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันก็น่าจะ ไม่ได้เรื่องอะไรหรอกมั้ง เออ ดูสิ ตัวใหญ่มาหรือเปล่า ขอเถอะ เราต้องโยนให้โดนด้วย โอ้ ไม่โดนอีก เฮ้ย มีปลาเขียวขาว เออ อดนอนได้ไง ต้องนอนสิ ต้องเล่นความฝัน อะไรอะ ความฝันของมินิเกม มีให้รับรางวัลด้วย เออ ไหนดิ เรียบร้อย ได้มาแล้ว เล่นมินิเกม แล้วเราก็ โอเคดูเคยเคยเล่นนะ อันนี้ไงต่อให้เราทำการ หาปลาเพิ่ม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สีฟ้าตัวใหญ่ เอ้า ทำไมอ่ะ อันนี้แล้วกัน เอ้า เพลงในเกมมันเหมือนเพลงญี่ปุ่นไง ทุกคนก็ฟังเพลงในเกมนี้ก็น่าจะ ทุกคนไม่ได้ยินนะครับ ระดับถัดไปมาถึงเวลาแล้ว เฮ้ยผมเห็นหอย เอาปลาไป ฮ่า แกทำอะไรฉันไม่ได้เหรอเจ้าพวกตาลาเลโลตาลาลา เอ่อ ตอนนี้เทรนอิตาเลียนมันล็อตมันดังมาก ซึ่ง เดี๋ยว ตาเลตาลามันเป็นฉลามใส่รองเท้าไม่ใช่เหรอ ไหนเขาดิ เออ ได้ ได้ไม้เพิ่มอย่างเงี้ย เจ้าน้องโฆษณามา ไอ้เกมนั้นนะผมโหลดมาแล้วครับ เกมครับผมโหลดมาแล้ว เป็นเกมแบบภาคคัพเพจใช่ไหม ซึ่งผมโหลดมาแล้วนะครับ มัน collab กับเกม Tom and Jerry Chase เหรอ ทุกคนรู้จักไหม น่าจะรู้จักอันนี้แหละ เออ หนึ่ง เอ เอส พี ได้มาแล้ว ต้อง เหลือเพียงแค่แก แกก็ทำอะไรฉันไม่ได้ เจ้าพวกโง่ นี่คือตัวมาด้วย อ่าฮะ จอห์นนี่ต้องการน้ำ ไงต่อ ศูนย์จุดเจ็ด ลิตร อ่าฮะ อันนี้ใน โอ เอาปลาก่อน ปลาก่อน เดี๋ยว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  นี่ หกจุดเก้า ไอ้หนู เฮ้ย ลืมนอน ลืมนอน อันนี้ดูมันจะยังเคลียร์ไม่หมดเลยนะ มา นี่ไง ไปเลยอย่างที่เบิร์ดเป็นไงล่ะ นี่ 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 โง่ มันจะร้องทำพวกแก โอ้ดูเหมือนสายชาร์จหลุด โอเค เดี๋ยวผมใส่ใหม่ก่อน เคลียร์ทุกอย่างทุกคนตื่น โอเค ทำให้ตื่นได้แล้ว มินิเกมก็อย่างนี้ วันที่สิบสี่ดูเหมือนมีอะไร แต่น้ำก่อนเลย อืม แล้วทำไมไม่เอาน้ำตอนที่ตอนกลางคืนนี่มันฝนตกล่ะ สีเทาตอนกลางคืนใช่ไหมผม ผมไม่แน่ใจนะทุกคน ไหนดูสิ นี่ไงไอตัวนี้มันเยอะมาก อ่า ฉลามมันโคตรเยอะ ต้องเอามาด้วย ซึ่งเอาปลาแค่อันเดียว สี่เนื้อไม้ แน่ต่อ คุณสร้างแพสำเร็จ My Buddy and Me Good College ห้าพัน เอ็กซ์ พี ได้เวลาแล้ว โอเค หนี อยู่รอด อ่า อันนี้ผมยังไม่รอดเลยไง ซึ่ง achievement เอ้า เอ้า ทำไมตอนคืนล่ะ เดี๋ยวขอดูดิ เดี๋ยวขอดูหน่อย เดี๋ยว ต้องออกจากเกมก่อน ไหนขอดูสิ Rain Man มีวอเตอร์ ซาซูเตอร์ อืม โอเซดอน ส่งข้อความห้า อืม เมลงานเดียวนี้ ห้าร้อยเดียวมา ยีบหลับห้าครั้ง เดซี่โบนไหน Hidden Achievement อืม อีสอบเปิดจับปาก ดูซีช็อตโอเค ดูแลผมอะได้ กดไอ controller สีเขียวอะแล้วมันจะเชื่อมต่อกับ Google Play เลยนะเว้ย ถ้าเราไปกด Google Controller สีเขียวอะนะ ไหนลองเป็นอันนั้นดู ไหนลองเป็นแบบอันนี้ดิ อ่า ปลาเล็กสุดอยู่ไหน มีอาชีพเมนต์นั้นอยู่ นี่ได้เท่าไหร่ ห้าจุดแปด โอ้ no นี่มัน ห้าจุดแปด นะเจ้าหนู ชีเชฟ นี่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 เอาขวดเขียวมา นี่ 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 มา ได้ขวดเขียวแล้วล่ะ อย่างนี้แหละ ไหนขอดูสิ ขวดเขียวน่าจะเป็นขวดยาพิษหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะทุกคน เพลงเหมือน เหมือนมันเป็นเพลงญี่ปุ่นอะอะไรเงี้ย เหมือนเขาได้มาจากอะไรสักอย่างหนึ่งอะ อือ
Started off running from a dog. Hey, is that a plane? Let's fly it. Now we can fight back. We need more firepower.
เอ อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Look, another plane.
เดี๋ยว
Whoa, more monsters incoming.
เครื่องบินเหรอ
What's this? A new skill. It's the black hole. This changes everything.
โอ้โห
Oh no, it's the boss.
โคตรนานเกินเว้ย
What?
มี Skibidi ด้วย
One hit and I'm out?
เป็นอะไรนะ Skibidi อะไรเนาะอ๋อ Skibidi ไอ้ถังนั้นเหรอ เป็น Skibidi หัวแดงใช่ไหม เท่าที่ผมไปดูการ์ตูนมา เออ ผมต้องเอาให้เอาให้ได้ ไหนไหนไหน อันนี้เจ็ดหรือเปล่า ไม่เจ็ด โอ้ no มันไม่ใช่เจ็ดนี่ว่ะ ไม่เจ็ดก็บ้าแล้ว โอ้ ศูนย์จุดห้า ลิตรไอ้หนู มันต้องเป็นเจ็ดให้ได้สิ อันไหนเจ็ดวะ อ่า ไอตัวใหญ่หรือเปล่า สีม่วงเจ็ดหรือเปล่า เอ้ย ไม่ใช่ สีม่วงไม่ใช่เจ็ด ไหน เขาให้จับตัวเล็กสุดเหรอ อ้าว เวรแล้วกู อื ไอตัวใหญ่ด้วย นี่ไง หกร้อยแปดสิบอันนี้ หกร้อยแปดสิบกรัม ต้องรอให้อันนี้ก่อน ดูดิ ไอปลานี่มึงมา มึงมา มาเวลาแหละ นี่ ตัวเล็กสุดใช่ไหม ไม่ใช่ แล้วก็ไปนอน แล้วมันนอนตอนในกลางวันล่ะ นี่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 ส่งของมีค่ามาจากพวกแก ย่ามันจะล้างเผ่าพันธุ์พวกแก ตายโดนล้างเผ่าพันธุ์แล้ว ไม้ก็ไม่เหลือ มันมีอีก ending หนึ่งครับทุกคน ที่เราอ่ะจะต้องไป อะไรนะ อ๋อ ending นั้นน่ะ ที่มันโดนน้ำพัดน่ะ เราต้องให้เกินสามสิบวันเว้ย ใช่หรือเปล่า โอ้ย ไม่ใช่ อ่า ไหนไหนไหน ไอตัวเล็กหนี นี่ไง ตัวใหญ่ อ้าว อันนี้น้ำเต็มแน่นอน ฝนตกงี้แหละ ใช่ไหม เอ้า ไม่เต็ม มันต้องครบสามลิตรเหรอทุกคน ไม่มีรางวัลใช่ไหม ได้ มานี่ นี่ไง โอ้ของรางวัลมาส่งของมีค่ามาแกย่า ส่งของมีค่ามาค่ะ นี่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 ตาย เออ มันเก็บอันนั้นไม่ได้ค่อยได้ว่ะ อ่าฮะ เลซี่โบน เราได้มาแล้ว ถ้างี้เชื่อมต่อกับ Google Play ก็จะได้เป็น เอ็กซ์ พี ด้วย ก็นั่นหมายความว่าเก็บน้ำเพิ่ม ใช่หรือเปล่า สามลิตรอะ มันต้องสามลิตรแน่เลยว่ะ เออ สามลิตร เออ เยี่ยม ไหนดูสิ ไอปลาเนี่ยต้องเป็น แปด ไหนตัวไหน ตัวเล็กสุดเอาก่อน เอา มันเร็วอ่ะทุกคน เออ ปลาพิษไม่ใช่อาหาร อ่าฮะ โชคดีครั้งต่อไป ไหนดูสิ อย่าเป็นไอปลาเขียวนี่ ปลาเขียวขาวคือปลาพิษ ผมเป็นถ้าเป็นปลาเขียวเข้มก็น่าจะเป็นไอปลาพิษในฟิลิปปินส์เปล่า ทุกคนรู้จักไหม นี่ อ๋อ ลองดูก่อนนะ จอห์นนี่ ดูใหม่ทีสิ ไหนมีอะไรหรือเปล่า ดูดิ เออ หนึ่งจุดหก กิโลกรัม ใช่ไหม ไม่ใช่ตัวเล็กสุดนี่ แต่น่าจะตัวใหญ่ไปหน่อย มีมินิเกม ให้มินิเกมเยอะ ถ้าเป็นดูลิงโก้อะจะเป็นมันจะเป็นแอปมินิ ที่เต็มไปด้วยมินิเกม แล้วก็เป็นเป็นการเรียนการสอนอีกด้วย เท่าที่ผมจำได้นะ เหมือนผมแบบเล่นเกมอะไรที่มันอัจฉริยะ เออ อย่างเช่นเกมคณิตอะไรเงี้ยผม น่าจะเคยเล่นแหละ แต่ว่า เฮ้ย อันนี้แปดหรือเปล่า ว่าแปดอะ เจ็ดเหรอ วอปเปอร์ ได้มาแล้ว นี่ไง รางวัลพิเศษผมมา ไหนตัวเล็กสุด เดี๋ยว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 ตัวไหนวิ่งเร็ววะเนี่ย ไอปลาไหนมันวิ่งเร็ววะ ขอดูหน่อย ดูหน่อยนะ ปลาพิษ ไม่เอา ปลาสิงโตเหรอ เดี๋ยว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  ตัวเล็กอยู่ที่ไหน อือฮึ ตัวเล็กมันอยู่ที่ ไหนเนี่ย ไหนไหนไหน ต้องรอให้ตัวเล็กมาก่อน ผมว่าคลิปนี้น่าจะยาวไปหน่อยนะ จะเต็มวัน เต็มสามสิบวันในเกมนี้ เออเออเออ โอ้ย ไม่โดนตัวเล็กว่ะ แต่อย่าโดนตัวใหญ่ครับ มา ตัวใหญ่น่าจะไม่ได้ ต้องเป็นตัวเล็กสุดเท่านั้น ถึงจะโดน ต้องเป็นเล็กๆเร็วๆใช่ไหม ใช่หรือเปล่าตัวเนี้ย มันเล็กน้อย มันน่ารักดี ดูสิ เออ ไม่ใช่ มันต้องไวกว่านี้ อันนี้คือตัวใหญ่ไปหน่อย ไหนดูสิ ใช่ไหมใช่ไหม ไวๆอย่างงี้ใช่ตัวเล็กหรือเปล่า น่าจะตัวใหญ่นิดนึง ไม่ใช่ว่ะ รอให้ตัวเล็กมันมาก่อน คือเราจะต้องทำให้น้ำมันพัดเราไปให้ได้เว้ย ไหน ใช่ไหมใช่ไหม นี่ตัวใหญ่ไปหน่อย หรือมันตัวเล็กสุดเลย อืม สอง สองร้อยหกไม่ใช่แล้ว ไหนสิ ต้องเอาชีวิตรอดให้ครบ สามสิบวัน นี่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 ตายหมดสูญพันธุ์นะผม ถ้าเป็นในเกมในการ์ตูนมันก็มีไม่มีโอกาสสูญพันธุ์หรอกมั้ง เออไปดูสิ อ้าว เฮ้ยนายตัวเล็กสุด เอ้า มันไม่โดนอ่ะทุกคน รอให้จังหวัดตัวเล็กสุดมันจะมานะครับ ไวอย่างงี้ใช่ตัวเล็กสุดหรือเปล่า เอ้า ไม่ใช่ เออตัวเล็กสุดหายากนะ เออ นี่ก็เล็กสุดแล้วนะ แล้วยังไม่ได้อีกเหรอ เออเป็น Angry Bird มัน ตาย หนึ่งร้อย เอส เอส พี วันที่ยี่สิบห้าแล้ว ผมยังไม่เจอปลาเล็กสุดเลยทุกคน ไหน ผมก็ไม่อยาก แล้วผมตัวเล็กสุดก็หายากนะ แต่พวกตัวใหญ่เนี่ยหาง่ายมาก เอ้า ไม่ใช่ มันบอกโชคดีครั้งต่อไป อือหือ จับยากเหมือนกันนะเนี่ย ต้องดูก่อนอันไหนไวอันไหนช้า ตัวใหญ่ดูมันมันจะช้านะ ไหนไหนไหน เอ่อ ตัวเล็กอยู่ตรงไหน ไม่ใช่ละ เจอแต่ตัวใหญ่อย่างงี้ขอร้องอะ สีม่วงนี่ก็ได้ อ้าว ตัวสีฟ้าเฉย อันนี้ได้ปลดล็อกแล้ว ปลดล็อกเสื้อปลดล็อกอะไรใหม่เลย อ้าว อือ ไหน ไหนว่าตัวเล็กสุดผมยังไม่เห็นเลย เออ ไม่เห็น ไอ้ปลาเขียวขาวเนี่ย เอาไปทำเป็นยาพิษได้ อ๋อ เอาไว้กำจัดไอ้พวกฉลามเหล่านั้น แล้วยังไงต่อ แล้วปลาเล็กสุดน่ะอยู่ไหน เออ แล้วถ้าเป็นปลาเล็กกับปลาใหญ่มันปลาใหญ่จะกินปลาเล็กเหรอ เอ้า ไม่กินนี่ ก็นึกว่ามันจะกินแบบฟินิแฟนซี อือฮึตัวมันเท่ากันนะเนี่ย ใช่ไหม อ้าว อีนี่นี่ อึ้ง หนึ่งจุดแปดกิโลกรัมไอเวน เอา พอพูดว่าไอเวนแล้วก็เลย เจอโฆษณาอีกแล้ว เดี๋ยวเวลา นี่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 ไม่มีแกะด้วยเหรอ เฮ้ย อย่างนี้ก็ดีดิ นี่ไง เดี๋ยวเราจะปิดฉากเกมนี้ได้ เราจะได้ปิดฉากแล้ว มา ต้องหาปลาที่เล็กที่สุด อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้หรือเปล่า อ้าว ก็เล็กสุดผมไปเจอมันแล้วนี่ แต่มันไม่โดนอ่ะ อันนี้ดูเหมือนจะตัวใหญ่ไปหน่อยก็จับไปก่อนเถอะ แทงไปก่อนเถอะ อันนี้ อ่ะ นี่ เจอแล้ว เตรียมตัวโดนคลื่นสึนามิพัดได้เลย ไหน อืม นี่ไง เจอแล้ว ตัวเล็กสุดหรือเปล่า อื้อหือ สองกิโลกรัม โดนคลื่นสึนามิพัดครับผม พร้อมไปกับเกาะด้วย และเกมนี้ก็จบพอดี เหมือนเกมนี้เราไม่ค่อยได้ achievement อะนะ อ่าฮะ ถ้าอยากดูอีกก็เม้นบอกผมด้วย อืม